รวมเทคนิคการใช้งาน LINE จะมีฟีเจอร์เด็ดๆอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ การเก็บไฟล์ผ่าน LINE Keep Memo นะครับ LINE Keep Memo เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ลับของ LINE สำหรับใครหลายคนที่มักจะมีปัญหากับไฟล์งานเนี่ยหมดอายุ ฟีเจอร์นี้นะครับจะช่วยให้คุณทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นแน่นอน LINE Keep Memo นะครับเป็นเหมือนที่ฝากไฟล์ขนาดย่อมๆ แต่มีพื้นที่ให้ฝากถึง1 GB เลยนะครับ โดยเราสามารถฝากไฟล์ตามที่เราต้องการ โดยเพียงแค่เราแปะลิงก์ รูปภาพ วิดีโอ หรือไฟล์ต่างๆ ที่เราต้องการฝากไว้ในแชทนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกเก็บไว้ใน Keep แล้วครับผม และยังสามารถปักหมุดข้อความสำคัญไว้ในแชทนี้ได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับวิธีเปิดใช้งาน Keep Memo อันดับแรกให้เข้าหน้า Home ของ LINE หลังจากนั้นกดที่ Keep ด้านบนสุดครับ กดที่จุด 3 จุด แล้วเลือก Open Keep Memo เพื่อเปิดห้องแชทส่วนตัวของเราครับ แชท Keep Memo จะโผล่มาที่รายการแชท เราสามารถสไลด์ห้องแชทนี้ไปทางขวา และเลือก Pin Chat ได้เลยครับ ห้องแชท Keep Memo ก็จะขึ้นอยู่ด้านบนแล้วครับ การเซฟไฟล์ลงใน Keep ก็สามารถทำได้ง่ายๆ อันดับแรกกดค้างที่ข้อความหรือไฟล์ที่ต้องการเก็บ กดที่ Keep และเลือก Save in Keep ครับ ใน Keep ก็จะแบ่งประเภทของไฟล์ให้เราทั้งรูปภาพ วิดีโอ ลิงก์ หรือไฟล์ต่างๆ แต่ถ้าเราต้องการสร้างคอลเลกชันเอง ก็ให้กดที่ปุ่มบวกครับ ตั้งชื่อคอลเลกชันของเรา กด Create และ Add ไฟล์ต่างๆ ที่ต้องการเพื่อให้เราหาได้ง่ายขึ้นครับ
และฟีเจอร์ถัดไปครับ การแปลงข้อความจากรูปภาพให้เป็นตัวอักษร สามารถทำได้ตามนี้เลยครับ
เข้าที่ห้องแชท ในที่นี้ผมเข้าไปที่แชท Keep Memo นะครับ เลือกที่กล้องครับ หลังจากนั้นให้เลือกที่ Scan Text ครับ ถ่ายรูปข้อความที่ต้องการแปลงเป็นตัวอักษร LINE จะทำการแปลงข้อความจากรูปภาพให้เป็นตัวอักษรให้ เราสามารถเลือกข้อความทั้งหมด หรือเลือกข้อความบางส่วนเพื่อที่จะส่งก็ได้ และสามารถแปลงข้อความเป็นภาษาอังกฤษด้วยการกด Translate to English ครับ
และถ้าหากเราใช้งาน LINE ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถทำได้ตามนี้เลยครับ
เข้าที่ห้องแชท หลังจากนั้นคลิกเลือกจับหน้าจอครับ ลากคลุมข้อความที่ต้องการแปลงเป็นตัวอักษร เลือกสแกนข้อความ LINE จะทำการแปลงข้อความจากรูปภาพให้เป็นตัวอักษรให้ครับ แล้วเราก็สามารถ Copy ข้อความและส่งให้คนอื่นได้ด้วยครับ
และเทคนิคต่อไปนะครับ การจัดหน้าแชทให้เป็นระเบียบ มีวิธีการดังนี้เลยครับ
อันดับแรกครับ เข้าไปที่หน้าการตั้งค่าในแอป LINE เลือกเมนู LINE Labs ครับ และเปิดใช้งาน Chat Folders ครับ กลับมาที่หน้าแชทของเรา จะเห็นว่ามีการแบ่งประเภทชัดเจน ว่าอันไหนเป็น Contact แบบ Friends อันไหนเป็น Group หรืออันไหนเป็น Official Accounts นั่นเองครับ
และเทคนิคต่อไปครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ เราสามารถส่ง LINE นะครับ โดยไม่ให้แจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ มีวิธีการดังนี้เลย
เข้าไปที่การตั้งค่าในแอป LINE ครับ เลือกเมนู LINE Labs ครับ และเปิดใช้งาน Silent Messaging ครับ หรือการส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือน เมื่อเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว ก่อนที่จะส่งข้อความอะไร ให้เรากดค้างที่ปุ่มส่งข้อความ และเลือก Send Silently หรือส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนั่นเองครับ
เทคนิคถัดไปครับ การส่งรูปภาพผ่านแชทให้คมชัดเหมือนต้นฉบับครับผมทำง่ายๆตามนี้เลย
อันดับแรกครับ เลือกรูปภาพที่ต้องการส่ง ก่อนที่เราจะส่งรูปภาพ ให้กดปุ่ม Original หรือต้นฉบับครับ ให้แสดงเป็นสีเขียว แล้วกดส่งภาพครับ ภาพที่ได้ก็จะคมชัดเหมือนต้นฉบับแล้วครับ
สำหรับเทคนิคถัดไปนะครับ การแคปแชทหน้าจอโดยการซ่อนชื่อ และซ่อนรูปโปรไฟล์ของเราและของคนอื่นๆนะครับ โดยไม่ต้องง้อ Photoshop ครับ
ให้เราเข้าไปที่หน้าแชทที่ต้องการจะแคป กดค้างข้อความที่ต้องการ เลือก Capture หรือจับภาพครับ เลือกข้อความทั้งหมดที่ต้องการจะแคป จากนั้นกด Hide Info ครับ เราจะเห็นว่าทั้งภาพโปรไฟล์และชื่อคนอื่นๆ จะเปลี่ยนไป ถ้าเรากด Show Info และกด Hide Info อีกหนึ่งครั้ง ภาพโปรไฟล์และชื่อของคนอื่นๆ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับ จากนั้นกดปุ่ม Capture เราสามารถเลือกบันทึกลงเครื่อง หรือส่งต่อให้คนอื่นๆได้เลยครับ
ซึ่งฟีเจอร์ในการแคปจอนะครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ในบางครั้งนะครับที่เราต้องการแคปแชทนะครับหนึ่งครั้งอาจจะไม่พอซึ่งทำให้ไม่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดทำให้ต้องแคปแชทหน้าจอหลายครั้ง ซึ่งทำให้เสียเวลาและเนื้อหาอาจจะไม่ต่อเนื่องครับ เรามีวิธีในการแคปแชทจอยาวๆ ให้เนื้อหาครอบคลุมทั้งหมด ซึ่งทำได้โดย
ให้เราเข้าไปที่แชทเพื่อนหรือกลุ่มที่ต้องการ แตะค้างที่ข้อความสนทนา แล้วเลือก Capture หรือจับภาพครับ เลือกข้อความที่ต้องการแคป กด Capture เราก็จะได้ภาพแคปหน้าจอแชทแบบยาวๆ ที่เนื้อหาครอบคลุมตามที่เราต้องการแล้วครับ
และฟีเจอร์ถัดไปนะครับ การสร้างกิจกรรมหรืออีเวนต์ผ่าน LINE สามารถทำได้ตามนี้เลยครับ
ให้เราเข้าไปที่แชทเพื่อนหรือกลุ่มครับ แตะที่ขีด 3 ขีดด้านบนขวามือของแชท เลือกเมนูอีเวนต์ครับ หน้าต่างแชทก็จะแสดงรูปปฏิทินขึ้นมา หากคุณต้องการเพิ่มกิจกรรม ก็แตะที่เครื่องหมายบวกที่หน้าจอ ตั้งชื่อและใส่รายละเอียดของอีเวนต์ เช่น เวลา สถานที่ การตอบรับการเข้าร่วมกิจกรรม หรือการแจ้งเตือน หลังจากที่ใส่รายละเอียดของกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ให้แตะที่ปุ่ม Done โปรแกรมจะส่งอีเวนต์นี้ไปที่ช่องแชทของเพื่อนหรือกลุ่มที่เราสร้างอีเวนต์ไว้ โดยในช่องแชทจะแสดงชื่อ วันและเวลาของอีเวนต์ที่เราสร้างครับ เมื่อเพื่อนของคุณแตะที่ปุ่ม See More ก็จะแสดงรายละเอียดของอีเวนต์ โดยในส่วนนี้เพื่อนของคุณก็สามารถตอบรับการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆได้ครับ
และฟังก์ชันถัดไปครับ การสร้างโพลหรือแบบสอบถาม ก็สามารถทำใน LINE ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ได้กับการเลือกหัวข้อ หรือการเลือกร้านอาหารในกลุ่มเพื่อนๆ ซึ่งสามารถทำได้ตามนี้เลย
อันดับแรกให้เข้าแชทเพื่อนหรือกรุ๊ปครับ กดเครื่องหมายบวกที่มุมซ้ายล่าง กดเลือกหัวข้อโพลเพื่อสร้างชุดคำถาม พิมพ์คำถามและตัวเลือกคำตอบที่ต้องการลงไป หากต้องการแทรกภาพประกอบตัวเลือก กดไอคอนวงกลมด้านขวา และเลือกรูปภาพที่ต้องการ หัวข้อด้านล่างเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่ต้องการอยากให้มีในโพล อย่างแรก Set Ending Date เลือกวันเวลาที่ต้องการปิดโหวต อย่างที่ 2 ครับ Multi Vote สามารถเลือกโหวตได้มากกว่า 1 ตัวเลือก 3 ครับ Anonymous Vote เลือกโหวตแบบไม่ระบุตัวตนได้ และสุดท้ายครับ Allow New Option อนุญาตให้ผู้โหวตสร้างตัวเลือกเพิ่มได้ครับ จากนั้นกด Done เพื่อเริ่มการโหวต หลังจากที่ Publish Poll แล้ว หากต้องการปรับแต่ง ลบ หรือแชร์โพลนี้ สามารถกดที่จุด 3 จุดที่มุมบนขวาของโพลได้ครับ หากต้องการปิดโหวตก่อนเวลาที่กำหนดไว้ สามารถกด End Poll ได้เลยครับ เราสามารถดูผลโหวตได้ โดยการกดที่ See More Results ครับผม
และเทคนิคสุดท้ายการใช้งาน LINE Meeting ในการประชุมวิดีโอคอลมีวิธีการดังนี้เลยครับ
ถ้าหากว่าเราใช้งานบนมือถือ ให้เข้า LINE และไปที่แท็บแชท กดสัญลักษณ์ที่มุมขวาบน ให้เราเลือก Meeting ครับ กด Create Meeting กดที่รูปดินสอเพื่อตั้งชื่อการประชุมครับ กด Invite เพื่อเชิญเพื่อนครับ หรือเราสามารถ Copy Link แล้วส่งให้คนที่ต้องการเข้าร่วมประชุมได้ครับ เมื่อถึงเวลาประชุมก็กด Start ได้เลยครับ ซึ่งในระหว่าง Meeting เราสามารถแชร์หน้าจอได้โดยการ แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง เลือกไอคอนปุ่ม Play เราสามารถเลือกแชร์ YouTube หรือหน้าจอของเราเองก็ได้ครับ ถ้าเราสร้างการประชุมไว้หลาย ๆ อัน ก็สามารถสไลด์ Meeting นั้นไปทางซ้าย และกด Delete ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้งานบนคอมพิวเตอร์ ให้เข้า LINE และไปที่แท็บแชท กดที่ Meeting หรือรูปกล้องวิดีโอทางด้านซ้ายล่าง ตั้งชื่อการประชุม กด Invite เพื่อเชิญเพื่อนครับ หรือ Copy Link แล้วส่งให้คนที่เข้าร่วมประชุม เมื่อถึงเวลาประชุมก็กด Start ได้เลยครับ
ก่อนจากกันนะครับ ก็มีคำศัพท์ ICT ฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้มีการพูดถึงฟีเจอร์หนึ่งของ LINE นะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงข้อความจากรูปภาพให้เป็นตัวอักษร ซึ่งผมจะมาอธิบายคำนี้เลยครับ เทคโนโลยี OCR เทคโนโลยี OCR หรือ Optical Character Recognition นะครับ คือเทคโนโลยีในการเปลี่ยนแปลงไฟล์รูปภาพ ไฟล์เอกสาร หรือแม้กระทั่งลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้เป็นตัวอักษรหรือข้อความนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยี OCR อยู่บ่อยๆ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การแปลงข้อความจากรูปภาพให้เป็นตัวอักษรใน LINE ครับ หรืออีกหนึ่งโปรแกรมนั่นก็คือ Google Translate ครับ ที่เราสามารถใช้กล้องบนโทรศัพท์มือถือของเราส่องไปที่ข้อความและแปลเป็นภาษาอื่นได้ทันทีเลย ซึ่งข้อดีของเทคโนโลยี OCR นะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้มาก รวมถึงประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ เพราะไฟล์ที่ถูกจัดเก็บจะเป็นไฟล์ text ที่มีขนาดเล็ก และยังสามารถแก้ไขได้ง่ายอีกด้วยครับ เมื่อสแกนแบบ OCR สามารถนำภาพที่สแกนนะครับ ไปอยู่ในรูปแบบของ Word หรือ Excel ได้ทันทีด้วยครับ